เอาจะผูกแขนให้1,000เอาจับเอาเลยซะเฮ็ดบ่เป็น ผู้ใดมาผูกใบไม้ให้มึงนี่
ใบกระท่อมครับ
เอาไม่ยำครับ
ได้ไปเอาเรา
โอ้ อันนี้เงินหมู่บ่
แมนครับ
โอ้หมู่แต่ละคนเขาบ่ค่อยมีเงินเขายังผูกแขนให้นะ อายุสักปีละที่จะได้ไปเป็นทหาร
21ครับ
เฮ็ดงานอยู่เต็นท์มังกรได้จักปีละ
ปีนี้เข้าปีที่3ครับ
3 ปีอ๋อติดทหารซ้ำจับถึกไป ถึกจับใบแดงอ๋อโอเคมันถ้าเกิดว่าออกทหารแล้วถ้ายังบ่มีงานแห่งเหตุก็ค่อยกลับมาหากูได้เด้อ เอาเดี๋ยวจะมีอย่างปลามีดราม่าว่าผมไปซอยบักอันการทิ้งเฮ็ดหยังผมซอยทุกคนนั่นแหละ ที่ว่าผมอยากซอยบ่จำเป็นจะต้องไปซอยแต่อันผู้เดียวนี่ลูกน้องผมก็ซอยเอาอย่างนี้แล้วกันมาลองมาเว้าเบิ่งดูว่าลูกน้องในกลุ่มดิผู้ใดคิดว่าทุกข์ยากก็โมลองมาเว้าเรื่องทุกข์ยากเอาจะให้เงิน 3,000 ลำบากก็อันบ่
ลำบากครับ
ลำบากก็อันอีกบ่
ครับ
ทางวันรถบ่
อีหลีน่ะ
เงินเดือนออกมา
ลำบากจังไหนเอามาบอกฟังดูมาหรือว่าผู้ใดที่ว่าลำบากก็มันมาบอกต่อเด้อเอาคิดว่าผู้ใดเหมาะสมจะได้เงิน 3,000 เหนียวจักปีละ
20ครับ
20เบิ่งหน้ากล้องด่วน20 ปีแล้วก็ เฮ็ดงานอยู่ได้จักปีละ
เข้าปีที่3ครับ
3 ปีมาเฮ็ดงานตั้งแต่17 ปีเอาลำบากจังไหนเอา
ครับ หนี้หลายครับ
มีแต่นี้เอานี่จังไหน
ค่างวดรถนี่ครับ
<laughs> งวดรถวันลำบาก
แล้วก็ยืมเงินเพิ่นมาใส่ครับ
ยืมเงินไขมา
ยืมเงิน อ้ายนี่นะครับยืมมาใส่ เงินเดือนออกมาเหลือเงินร้อยเดียวครับ
เอาเงินเดือนออกมาจ่ายหนี้เบิดเหลือร้อยเดียวเราจะอยู่ฮอดเดือนหน้าจังไหนเราทุกเดือนเราทุกเดือนเฮ็ดจังไหน
แม่นครับ ก็ยืมเพิ่นใส่ครับ
ก็ยืมไปใส่แล้วก็ยืมอีก
แม่นครับ
มีดอกอยู่บ่
ก็มีอยู่ครับ
เสียดอกอีกเอามีผู้ใดลำบากกว่านี้บ่อันนี้คือลำบากคือเป็นหนี้ก็คือเงินเดือนมาบ่เหลือ
ครับ ครับ
เหลือร้อยหนึงใส่
ครับ
มีใครลำบากกว่านี้บ่
มึงอีกแล้วบ่
มึงอีกแล้วเอามาเราเรื่องเอาชีวิตลำบากยังไง ว่าความจริงเว้ยเอานั่นเลยดิ
ม่วนแต่ได้กู บวน นั่นน่ะนั่นก็กลัว
มอเตอร์ไซค์เป็นหยังบ่
ม่วนแต่ได้ก็กลัว
ฮะ
มอเตอร์ไซค์ควันออก
แล้วเป็นยังไงเนี่ย
นั่นน่ะนั่นโต
มันปิ้งไก่ไปนำทาง
นั่นด้านมัวนั่นด้าน
น้ำมันมันหัว
เนี่ย
อิหยังอีกเบรกบ่อยู่ถือไฟตาบ่มี
แล้วไอ้
ได้ ได้นี้
เขาเอา
ขาดบ่มี
ได้ได้นี้
มึงมานั่งนี่วะ
ไป
มึงมานั่งนี่กูจะยืนฟัง อ่ะจะเอาเงิน3,000ไปเฮ็ดหยังคาดว่าถ้ามาลำบากกับหมู่
เยม่วนแต่ได้นั่นจริง
อ๋อไปเฮ็ดมอเตอร์ครับไปสอบมอไซค์
อ๋อไปสอบ อ๋อเงิน3,000ไปสอบมอเตอร์ไซค์
ให้มันดี มันดีกว่าเก่า
นั่นจริงนั่นจริงนะ
อ๋ออันนี้มอเตอร์ไซค์เสีย
อ๋อ มอไซค์มาเฮ็ดงาน
แล้วมึงนั้นมอเตอร์ไซค์ยังดีอยู่วะ
ดีอยู่ครับ
นั่นกูเห็นมันเพิ่งซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่บ่แม่นบ่
ม
มันซื้อมอไซค์ใหม่แต่ยามมื้อเว้นในยามไอ้นี่มันบ่มีเงินซื้อเขามันก็ต้องไปยืมเขามา
อ่า
แล้วก็เสียดอก
อ่า
แล้วก็พอสิ้นเดือนมาเอาเงินไปใช้เขาก็คือว่าล่ะมันก็เหลือเงินอยู่100เดียว
อันนี้เป็นหัวหน้าเขามันบ่เลยหูความคืบหน้าของลูกน้องผู้ใดเป็นผู้ใดคิดว่าผู้ใดเดือดร้อนกว่านี้อีก
ครับ ถามว่ามันเดือดร้อนมันก็เดือดร้อนกับทุกคนนะครับ
ผู้ใดนะ หูอยู่เอาใครมีหนักหนักมันนี่บ่
นักก็นี่นักก็นี่ก็ทู่เบิดครับ
หรือจะ มีสองคนนี่บ่ที่ว่าหนักคิดว่าในกลุ่มนี่เด้
เพราะว่ามันหนักนะครับ
นักไอ้พนักงานมีเกือบ200คนมื้อนี้มีแค่กลุ่มซำนี้ที่เจอคือสองคนนี่บ่ที่หนัก
แม่นครับที่เจอ
เห็นบ่ที่เห็นความลำบาก
แม่น ครับ
น้องผู้หญิงเลยหนักอยู่บ่หรือว่าสบายดีไปแอบอย่าง
ได้อยู่ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็น
ได้อยู่ค่ะ
ทำเนียนสบายสบายก็เขายืนบ่รถบ่ได้ห้างคือเขา
ขายทะเบียน จ้ะ บอจ้ะ
อันนั้นบ่มีเงินกินเขาแล้วตอนเที่ยงมีเงินกินเขาอยู่บ่
พอนั่งเจ็บละ
อ๋อมาตีนครับมันก็มายากผมเนี่ยแหละครับ
อ๋อหอมากินเอา
หายได้เจ็บผมพอนิ่งได้บ่แต่ที่นั่งเจ็บ
กูเริ่มฟังออกแล้วค่าเรื่องเทือกับของเงินมึงมากินเขามันบ่
แม่นแม่นครับ
แอนเชื่อกับเขาสู้กันกินนี่ล่ะ
เอาเราเป็นอย่างเงินเดือนผมก็ให้ค่ากับเขามือละจักบาทอยู่ได้ล่ะเขาเที่ยง
สงสัยยังบ่ได้ค่าเขาครับพี่
อ๋อเพิ่งเข้างาน
เพิ่ง
แมน
อ๋อยังไม่ผ่านเกณฑ์
เขาครับ ครับ
งั้นเดี๋ยวจะพิจารณาให้เรื่องค่ากับเขาแต่คนที่ผ่านเกณฑ์เขาได้ค่ากับเขาทุกคนแล้ว
แม่นครับ
ได้
เขางานได้จักเดือนนะ
อันนี้บ่แม่นได้3 เดือน4 เดือนนี่หรอบ่
เอาถ้าผ่านเกณฑ์ต้องจักเดือน
3 เดือน
3 เดือนขึ้น
3 เดือนขึ้น
ครับแต่หากมันบ่ทันได้บรรจุเป็นพนักงานไง
อ๋อเอาเดี๋ยวจะได้บอกไอ้พวกไฟบุคคลของให้ว่าจะได้บรรจุพันได้เพิ่มขึ้นมาเดือนประมาณ1,500แม่นบ่มื้อละ50 บาทว่าที่เขาให้ตะกี้เขาเฮ็ดกับเขาเลี้ยงเดี๋ยวนี้มันยุ่งยากก็เลยให้เป็นเงินแทนถ้างั้นเอาลำบากสองคนก็ ใครลำบากกันเอาจะได้3,000คิดว่า3,000นี่คนเป็นของใคร
ผมว่าอึ้งครับ
ถือ ไอ้เรื่องครับ
เนาะ
ทำกันนะครับพี่
เนาะ
พ่อปันกัน
มันพอปานกันนั่นล่ะ
บ่
พ่อปันกันครับ
มันบ่ได้
ฮะ
ลำบากคนละอย่างครับ
มันแบ่งเครื่องกันบ่
แม่นครับ
เอาถ้างั้นโอ
ลำบากคนละอย่าง
แบ่งครึ่ง
เคบ่
กัน
กัน
สรุปว่าแบ่งเครื่องกันได้บ่คุณละ1,500ได้บ่หรือว่าอยากคิดว่าเจ้าของลำบากว่าคนได้3,000หรือยังไงหรือให้เขา3,000ลดเขาลำบากกว่ายังไง ว่าเรื่องนี้ว่าคือบอกว่าให้อ้างซะ
ลำบากคนละอย่างลำบากคนละอย่าง
คือบอกครับนี่
<laughs> ผมก็บ่ได้ตัวเสียเยอะ
เอา
ลำบากคนละอย่างบอกเล่า
3,000แบ่งกันเด้อ เอาถ้ากันยุ่งกันนะ1,500สองรถพ่อบ่
บ่บ่
บ่ถามจัง
อาสร้าง
ถามตังถามตัง
พ่อขนาดพ่อ
พันพ่อค่อยมาว่ากัน
เนี่ย
เอา
เอานั่นไปซื้อไปร้านอาหารเลยว่าซั่นว่า
ดังๆ
บ่ไหนจะ
คาราโอเกะ
เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้ก่อนเอา
ฮะด้วยข้าวเก๊ะ อีหยังก็กำลังหาไทยนะ
เก็บไว้กับน้องก่อนเอาเก็บไว้กับน้องก่อน
เนี่ยเดี๋ยวจะ
เก็บไว้
เออเมื่อเอาเก็บไว้
เย่ เย่ดีกว่าเย่
ไปให้รถจะไปให้รถ
เดี๋ยวจะ
ว่าเก๋ๆว่าคาราโอเกะ
ลูกพี่นะฟังเพี้ยนเมื่อกี้นี่มึงต้องโทษลูกพี่ลูกพี่ได้ยินว่าไปคาราโอเกะ
เอาเก็บไว้เก็บไว้ให้มัน อย่า
โอเค
เก็บไว้ในเกรถ
อ๋อเก็บไว้ในเก๊ะ
我
ครับ
เก็บไว้เฮ็ดรถ
我认真的难，
โอ้ย
那个。
ไปซื้ออะไรให้รถ
เก็บไว้เฮ็ดรถแต่ลูกพี่ฟังไปเป็นคาราโอเกะ
อย่าไปซื้ออะไรให้รถ
ว่ามันคาราโอเกะ <laughs> เอา โอเคครับผม ครับ ไม่จำเป็น ผมไม่ได้ช่วยแค่อั๋น เพราะอั๋นน่ะ ความหมายคือมันเป็นคนดังเนาะ ว่าไงซะ พอเฮ็ดซอยมันปุ๊บ มันเลยแพร่กระจายหลาย คลิปอย่างเงี้ยผมก็ทำ แต่มันไม่ค่อยแพร่กระจาย คนไม่ได้เห็นกับผม หลายๆ คลิปผมช่วยคนเยอะตลอดเวลานั่นแหละ แต่คนไม่เห็นเนาะ อันนี้ก็มาทำให้เป็นให้รู้ว่าก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้เนาะ ดีปะ ก็ซอยมาตลอดนะครับ บางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ดคลิปดอก อันนี้ก็เลยเฮ็ดให้เห็นว่า เออ มันซอยอยู่ แต่บางเทื่อบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย หลายๆ เทื่อก็บ่เคยเฮ็ดคลิป ให้เป็นหมื่นเป็นหยังก็ให้มาตลอดครับ โอเคครับ สวัสดีครับ